แล้วก็แม่ชีพญานาค
สวัสดีค่ะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ วันนี้มีรำอีกแล้วนะคะเนาะ
ค่ะยกด้วยก็ได้ค่ะ ถวาย ตะเกียงเรามันไฟมันไม่ลุกอ่ะ ไม่เป็นไร นี่เลยแล้วก็ จะไม่เป็นไรพี่เฟื่องนั่ง เอาด้วยกันนะโอ้โหเดี๋ยวไฟเด็ดเนี่ย เอาด้วยกันโอเค ควรเขาไม่ต้องเอาไว้นี่เลย ตรงนี้เลย
ถ้าเรารำอะไรเสร็จแล้วก็ไปซักนี่หนูก็จะไปซัก
เรื่องรั่ว
อะไร
แม่ออฟ
แอดเบนกับ
พี่มนต์คะเชิญกลางเลย จะเข้า
รำแล้วนะคะตอนนี้
ขยับนิดนึง โอเค เอาเปิดแล้วเปิดเพลง
เปิดเพลงเลยเปิดเลย ส่งอยู่เลย
เห็นอยู่
สลับกันไป
รำ5คนนะคะ สวยๆนะคะ FC เห็นฉัตรเงินฉัตรทองด้วยนะคะ FC สวยๆนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเท
สวยมากเลยนะคะ FC
วา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
สวยงามมากเลยนะคะ FC
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
<laughs> โอ้ยจบยังไปอย่างสวยงามนะคะ FC ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ